สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ppp Story นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเราจะมารีวิวสัตว์เลี้ยงในบ้านของเราทุกๆตัว เพราะว่าทุกวันเราจะต้องให้อาหารสัตว์ของเราเว้ย ไปตัวที่หนึ่งเริ่มต้นที่อาสือ ตัวนี้ชื่อจินนี่นะครับทุกคน กินไม่ได้ จินนี่ จินนี่ ส่วนอันนี้ชื่อโจอี้นะครับทุกคน เราเจอโจอี้จินนี่ ตัวนี้ชื่อว่านกเอี้ยง แต่มันไม่ใช่นกเอี้ยง มันชื่อว่าเอี้ยงเฉยๆ นะครับทุกคน ส่วนตัวนี้ชื่อว่าไอหลงนะครับ ถ้าเจ้าของเจอว้าว ตัวนี้ชื่อว่าไอหลงนะครับผม ถ้าเจ้าของเจอ ก็มาตามตัวคืนได้นะครับผม เพราะว่าอยู่ๆมันก็บินเข้ามาในบ้านนี้ มาตามตัวคืนได้เลย อยู่ แถวๆประเวศนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับทุกคน ตัวนี้ชื่อไมโลนะครับผม ไมโล อันนี้จินนี่ หมาไม่รักกัน หลังจากมาและนกสองตัว เราก็จะให้ดูนกอีกสองตัว ไป ไอโจอีเข้ากรงมาด้วย ตัวนี้นะครับทุกคน มีชื่อว่า สตีฟ จริงๆมันชื่อว่าสตีฟแหละ สตีฟนี่นิสัยดีมากทุกคน โอ้ให้เกาชอบให้เกา Good boy สตีฟไว้ ตัวนี้ ที่นี่ จะเข้ามาก็เข้ามาแล้ว ตัวนี้นะครับคนตัวนี้ชื่อว่าไอ้ปังปัง ใช่วะ นิสัยไม่ดีมากตัวเนี้ย นี่ดู ชอบข่มนกตัวอื่น เอาไปจินโจ เร็วออกมา จินโจ เอ๊ะ จินโจ อันนี้เร็ว ทุกคนเดี๋ยวนี้งูเยอะมากเลยนะ ในเมื่อมาไม่ออกก็ให้ มาอยู่กันในนั้นกัน ไมโล ไมโล โอ้ <laughs> น่ารักมากไมโล นี่ก็คือ ปลาคาร์ฟนะครับทุกคน ตัวใหญ่มาก แต่ว่าปลาคาร์ฟที่นี่เรียกว่าไม่ขึ้นมาให้ลูกเหมือนบ้านอื่นนะครับทุกคน มีกี่ตัวก็ไม่รู้เหมือนกัน มันก็จะเป็นน้องเต่า น้องเต่า น้องเต่าตัวใหญ่มาก นะ ต่อไปยังไม่หมด นี่นะครับทุกคน เจ้าปลากัด สีน้ำเงิน เดี๋ยวให้ข้าวน้องละ ให้ข้าวน้องเลยก็ได้ เจ้าปลากัด กินซะ หิวดิ หิว มา อ่ะ กินเข้าไป โอ้กินใหญ่เลย ดีมาก โอเคครับทุกคน ไม่หลง อย่าลืมนะครับทุกคนถ้าใครเป็นเจ้าของมาเจอคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม มารับไอ้หลงกลับไปด้วย เป็น african gray นะครับผม เชื่องมาก โอ้โหดูฉลาดด้วย ไอ้ไม่ต้องออกมาเลย ออกมาเองก็บินไป อยู่ข้างใน หมดแล้วครับทุกคนกับการรีวิวสัตว์เลี้ยงทุกตัวในบ้านของเราเฮ้ยตอนนี้ ดูนี่ทุกคน จินนี่โจอี้ ปี๊บ มาออกมา โอเคครับทุกคน ก็ จบลงแล้วกับการรีวิวสัตว์เลี้ยงในบ้านทุกๆตัวนะครับ โจอี้นี่น่ารักมากๆทุกคน อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม ถ้าทุกคนชอบคลิป สัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยว คอมเมนต์ด้วยแล้วก็บ้านนี้มีสัตว์เลี้ยงอยู่กี่ตัวทุกคนลองนับดูไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย